สวัสดีครับพบกับรายการ Cereal ใส่ไข่อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมมีเรื่องน่ารักน่ารักของเจ้านายกับคนขับรถนะครับเล่าให้ฟังครับ เจ้านายของเขาเนี่ยเป็น นักวิทยาศาสตร์นะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากครับเป็นด็อกเตอร์เลยนะครับแล้วก็มีคนขับรถที่สัตย์ซื่อคนหนึ่งขับรถให้กับเจ้านายคนนี้ตลอดเวลา เจ้านายก็ถูกเชิญไปครับแบ่งให้ไปสอนไปบรรยายนะครับในมหาวิทยาลัยดังๆชื่อดังต่างๆนะครับแล้วก็แบ่งปันหลายๆครั้ง แน่นอนครับโชเฟอร์ก็นั่งไปด้วยครับแล้วก็นั่งฟังอยู่ในห้องประชุมนั่นนะครับฟังตลอดระยะเวลาเลยอย่างน้อยวันละครั้ง ตลอดหกเดือนครับฟังจนจำได้ว่าพูดอะไรบ้าง วันหนึ่งครับด็อกเตอร์ก็เลยคิดแผนอุตริขึ้นมาครับเหนื่อยคงจะรับงานเยอะหลาย job นะฮะ ก็เลยตัดสินใจว่าอ้าว นี่ นายลองมาเป็น professor บ้างนะ ศาสตราจารย์บ้างฉันจะกลายเป็นคนขับรถบ้างเรามาแลกตำแหน่งกันดีไหม วันนี้ให้นายขึ้นไปพูดแทนฉัน
โอ้
โชเฟอร์ก็แหม ชอบสิครับเพราะว่าอะไรครับเพราะในการพูดแต่ละครั้งบรรยายแต่ละครั้งเนี่ยได้เงินตอบแทนเนี่ยในราคาที่สูงมาก นะว่าเอาเลยวันนี้ฉันให้แกเป็น ศาสตราจารย์เลยขึ้นไปพูดแทนฉัน ดังนั้นแน่นอนครับเพราะว่าที่เยอะไม่พูดอย่างนี้เพราะว่ามหาลัยที่เชิญศาสตราจารย์คนนี้ไปเนี่ยไม่เคยเห็นศาสตราจารย์คนนี้มาก่อน ไม่เคยรู้เลยครับเพียงแต่ได้ยินแค่ชื่อเสียงว่าโอ้ศาสตราจารย์คนนี้เก่งกาจอย่างไร วันนั้นก็เลยมีการสลับตำแหน่งกันครับ ในที่ประชุมครับ <coughs> โอ้โหเจ้าคนขับรถนะครับก็พูดอย่างน้ำไหลไฟดับเลยโอ้โห ดีมากครับตลอด สองสาม ชั่วโมงที่ผ่านไปนะครับจนนักศึกษาที่นั่งฟังเนี่ยโยนแทบโยนหมวกวิ่งมาจาก ที่นั่งเลยมาหาจับมือโอ้โหอยู่นานถ่ายรูปอยู่นานครับ พอหลังจากที่ทุกอย่างจบลงก็จะมี session สุดท้ายคือถามตอบนะครับทุกคนก็กลับไปนั่งที่ครับแล้วก็ยกมือถาม มีนักศึกษาคนหนึ่งครับซึ่งเป็นดูเหมือนเป็นเนิร์ดนะฮะมันเหมือนกับอัจฉริยะอัจฉริยะสติเฟื่องสติเฟื่องนิดหนึ่งนะฮะ ก็ถามยกมือถามครับ ท่านศาสตราจารย์ครับ ถ้าเกิด ไดโนเสาร์มีชีวิตอยู่ในยี่สิบล้านปีก่อน ถูก ตายแล้วก็ถูกซากตะกอนเถ้าถ่านของหินภูเขาไฟทับถมไปเนี่ยแล้วมีนักธรณีวิทยา ไปขุดขึ้นมา ค่า พี เอช เป็นกรดเป็นด่างของไดโนเสาร์เนี่ย จะมีค่าเท่าไหร่แหมโชเฟอร์ครับก็ วางฟอร์มนิดหนึ่งครับก่อนที่จะตอบ โอ้ผมนี่บรรยายไปทั่วทุกมหาลัยคนรู้ดีว่าผมมีองค์ความรู้มากมายขนาดไหน แต่คำถามที่ว่านี่เป็นคำถามที่ดีนะครับแต่ดูเหมือนจะเป็นคำถามที่ง่ายนิดนึงครับ เดี๋ยวจะให้คนขับรถที่นั่งที่นั่งอยู่ข้างหลังผมเป็นคนตอบแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แหมอะไรบางทีเราก็ทำให้เราเรียนรู้ว่าแหมคนไหนเป็นคนจริงคนไหนเป็นคนไม่จริงนะบางทีก็บอกนะครับในหนึ่งยอห์นที่สี่ครับข้อที่หนึ่งครับบอกว่าท่านทั้งหลาย อย่าเชื่อวิญญาณเสียทุกวิญญาณ แต่จงพิสูจน์วิญญาณนั้นๆว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่ เพราะว่ามีผู้เผยพยากรณ์เท็จเป็นอันมากจาริกไปในโลก มีคนหลายคนครับหลอกลวงเยอะแยะมากมายครับ วันนี้ครับถ้าเราเป็นคนของพระเจ้า ต้องรู้จักแยกแยะครับอันไหนจริงอันไหนไม่จริงนะ บางทีอาจจะดูแนบเนียนเหมือนกันเหมือนกับโชเฟอร์คนนี้เหมือนเปี้ยเลยนะฮะพูดทุกอย่างครับแต่สุดท้ายแล้ว ของจริงต้องเป็นของจริงครับ พระเยซูคริสต์เช่นเดียวกันครับไม่มีใครลอกเลียนแบบพระองค์ได้พระองค์เป็นอย่างไรเป็นอย่างนั้น แม้คนพยายามจะลอกเลียนแบบก็ไม่เหมือนครับ งั้นขอพระเจ้าช่วยเราสามารถแยกแยะได้ว่าคำสอนไหนจริงคำสอนไหนไม่จริง พบกับรายการ Cereal ใส่ไข่ได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ